สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่ ยี่สิบแปด มาแบ่งปันนะคะ จะเป็นสี่คู่เน้นวัดใจนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดล่าสุดนะคะของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยินดีกับสายวิ่งสายรูดนะคะ ใครนำห้าไปวิ่งไปรูดยินดีด้วยนะคะ แปดห้า เนาะ สองตัวล่างชุดสี่ตัวนะคะ ส่วนสองตัวล่างชุดหกตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ มาในตารางนะคะ ศูนย์เก้า นะคะ บนออก ห้าเก้าหก นี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ สายเจาะเนาะ ส่วนสายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ ให้หนึ่งและห้ามาห้านะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวใครที่ได้ ศูนย์เก้า ในตารางยินดีด้วยนะคะ มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเรานะคะ สี่คู่เน้นวัดใจของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เข้ามาแล้วก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ สี่คู่เน้นนะคะ สี่คู่เน้นลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้เด่น เก้า เด่น สาม เด่น เจ็ด นะคะ เน้นไปที่ สาม และ เจ็ด นะคะ วิ่งรูดเนาะ อ่า ชุดเน้นนะคะ สามสอง สามเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ด นะคะ กลับหัวด้วยเด้อ เก้าสาม เป็น หกสาม เก้าเจ็ด เป็น หกเจ็ด ด้วยนะคะ ระวัง เก้า กลับหัวเป็น หก นะคะ วันนี้แอดติด สาม ตัวให้ด้วยนะคะ เก้าสามสอง เจ็ดเก้าสาม แล้วก็ เจ็ดเก้าแปด นะคะ เน้นไปให้ในชุดเดียวนะคะ เจ็ดเก้าสาม นะคะ พี่น้องจ๋า หรือว่าใครชอบในชุดกันนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ อ่า ลองนำไปเปรียบเทียบ กับแอดท่านอื่นๆดูนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเนาะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม งวดที่ผ่านมา ชุดเต็มงวดที่ผ่านมานะคะ หลักห้ามีนะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่า ไม่มีแปดห้านะคะ หลักหกก็มานะคะ แต่ไม่มีเก้าหกนะคะ ไม่มีหกเก้าเนาะ น่าเสียดายนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ งวดที่ผ่านมานี้หลุดนะคะ รอ อ่างวดนี้ต้องเข้านะคะ พี่น้องจ๋าหลุดแล้วต้องมาเดินดีนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับอ่าชุดเต็มนะคะ สำหรับลาวพัฒนาชุดเต็มนะคะ น่าจะต่อจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะลงให้นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ งวดนี้ขอให้มาเดินดี ขอให้เข้าต่อเนื่องนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า